เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
11:09 น.ตำรวจส่งฟ้อง3ผู้ต้องหาคดีแฟลชม็อบต่ออัยการนัดฟังคำสั่งในวันที่ 15 เมษายนนี้ 11:24 น.อนุทินกำชับสสเกาะติดพื้นที่ช่วยประชาชนต่อสู้โควิด -19 ภราดรตั้งจุดตรวจคัดกรองเข้มก่อนเข้าจังหวัดด้านเจเศษชี้อุทัยธานีปัญหาภัยแล้งวิกฤตไม่แพ้โควิด 11:33 น.พิธาชงทางแก้ไฟป่าอย่างยั่งยืน3ทอทรัพยากรท้องถิ่นเทคโนโลยีพร้อมถามเรือดำน้ำเครื่องบินรบกับเครื่องบินดับไฟป่าอะไรสำคัญกว่ากัน 11:48 น.สสเหนือเพื่อไทยจี้นายกรัฐมนตรีแก้ไขไฟป่าและหมอกควันอย่างเร่งด่วนเด็ดขาดยืนยันพร้อมให้ความร่วมมือกับรัฐบาลดำเนินการ ล่าสุด 11:54 น.ชาวบ้านโคราชสุดช้ำพายุฤดูร้อนถล่ม2อำเภอพังราบได้รับความเสียหายเดือดร้อนมากกว่าครึ่งร้อยหลังคาเรือน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup.